สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนม ประจำวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับมุกสุปิสราค่ะ คุณผู้ฟังคะเช้านี้นะคะ มุกมีข่าวดีที่จะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะคะ ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่พี่น้องประชาชน ตามที่กระทรวงพลังงานเสนอค่ะ ก็จะมี สาม มาตรการด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยตรึงราคาน้ำมันดีเซล ก๊าซหุงต้ม แอล พี จี และช่วยลดค่าไฟกลุ่มเปราะบาง พร้อมเตรียมปรับโครงสร้างราคาพลังงานครั้งใหญ่ในปีนี้ค่ะ ซึ่ง สาม มาตรการนะคะ ก็เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อภาระค่าครองชีพ แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ ซึ่งก็จะมีการตรึงราคาน้ำมันดีเซลนะคะ ไม่ให้เกิน สามสิบสาม บาทต่อลิตร มีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และในส่วนของก๊าซหุงต้มนะคะ ก็จะมีการตรึงราคาขายปลีก แอล พี จี ที่ระดับ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัม มีระยะดำเนินการนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และมาตรการที่ สาม นะคะ การลดค่าไฟที่ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า สตางค์ จาก สี่จุดหนึ่งแปด บาท เป็น สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วย แก่ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้านและใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน ระยะเวลาดำเนินการ สี่ เดือนค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และในส่วนของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวว่า ปัจจุบันราคาพลังงานเกือบทุกชนิดมีความผันผวนในระดับสูง ซึ่งก็เกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะ โดยเฉพาะปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งกระทรวงพลังงานก็พยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนในการลดภาระค่าใช้จ่าย ซึ่งในส่วนของน้ำมันค่ะ รัฐบาลกำหนดเพดานไว้ที่ สามสิบสาม บาทต่อลิตร เนื่องจากสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้อุดหนุนติดลบกว่าแสนล้านบาทแล้วค่ะ และหากไม่อุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลที่แท้จริงก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า บาทต่อลิตรค่ะ และอาจจะมีการปรับราคาเพดานหากราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าราคาขายปลีกในไทยก็จะค่อยๆทยอยปรับค่ะ โดยทั้งสามมาตรการนะคะก็ได้เสนอเข้าคณะรัฐมนตรี ซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือในระยะสั้นตามหลักเกณฑ์และกฎหมายที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และมีการเตรียมรื้อระบบราคาพลังงานใหม่คาดว่าจะยกร่างกฎหมายใหม่ ซึ่งก็จะสามารถดำเนินการภายในปีนี้ค่ะ ส่งผลให้คนไทยนะคะก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงราคาพลังงานที่มีความยุติธรรม สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง และจะเป็นการปรับรูปแบบพลังงานของประเทศที่มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ ซึ่งก็คาดว่าจะใช้งบสำหรับการดำเนินการ สาม มาตรการนะคะ จำนวน แปดพันสามร้อย ล้านบาทค่ะ ทั้ง สาม มาตรการนี้นะคะ ก็คาดว่าจะช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้น้ำมันดีเซล จำนวน หกพัน ล้านบาท ช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้ก๊าซ แอล พี จี จำนวน ห้าร้อย ล้านบาท และมาตรการด้านไฟฟ้าอีกจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลนะคะให้ความสำคัญในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ผ่านการออกมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายพลังงานอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรการระยะสั้นอยู่นะคะ ก็บรรเทาความเดือดร้อนไปก่อน แต่ก็ต้องทำควบคู่กับการที่จะแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างระยะยาวตามที่หลายฝ่ายเรียกร้องกันด้วยค่ะเอาละค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้า เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที หลังรายการธรรมะรับอรุณสำหรับวันนี้ มุกสุพิศราต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ